กินแซบกับส้มตำเส้นสับที่ตำไฟแลบกับรสชาติแซบปักคัก
รสชาติของทางร้านเราจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมอยากให้มาชิมดูตำไฟแลบจะแซ่บแค่ไหน
อื้อฮือ
ปิดท้ายไปยิงธนูสนุกๆที่อาร์เชอรี่ไทยยิงไม่เป็นมีครูสอนสอนไม่ถึงชั่วโมงเข้าเป้าแน่นอนกลับมาสู่ช่วงที่สองมาลองอาหารอีสานกันบ้างว่ากันว่าถึงร้านนี้ยังเปิดได้ไม่นานแต่คนแถวนี้เขาลือกันให้แซ่ดว่าแซ่บอีหลีกับร้านตำไฟแลบ ร้านตำไฟแลบอาหารอีสานในซอยลึกแต่คนที่เคยลองรู้กันว่าแซ่บจริงและอำนวยการตำโดยคุณโยเจ้าของร้านจุดเริ่มต้นมาจากเมื่อก่อนคุณโยและเพื่อนสนิทในกลุ่มชื่นชอบการมานั่งสังสรรค์กันเป็นประจำหลังเลิกงานซึ่งคุณโยก็รับหน้าที่เป็นแม่ครัวคอยทำอาหารให้กับเพื่อนๆได้ทานและก็เป็นอาหารอีสานนี่เองที่เพื่อนๆจะชื่นชอบมากเป็นพิเศษเพราะคุณโยมีรสมือที่ดีสามารถทำอาหารอีสานได้ทุกรูปแบบโดยได้ประสบการณ์ทำอาหารจากคุณแม่มาตั้งแต่เด็กเพื่อนก็เลยเชียร์แนะนำให้หาที่หาทางเปิดร้านซะเลยก็เลยมีแนวคิดว่าอาหารที่ร้านจะต้องมีความสดและความสะอาดเป็นหลักคำนึงถึงคุณภาพในการเลือกใช้วัตถุดิบเครื่องปรุงและส่วนประกอบอื่นๆก็เลยได้เปิดร้านเป็นตำไฟแลบขึ้นมา จากที่รู้จักกันแค่กลุ่มเพื่อนจนกลายเป็นเริ่มบอกกันปากต่อปากลูกค้าที่มาทานก็เริ่มกลับมาทานซ้ำอีกทั้งเมนูมีสูตรเฉพาะที่ร้านนี้เท่านั้นว่าแต่ตำไฟแลบจะมีเมนูไหนแซ่บถึงใจบ้างเดี๋ยวให้คุณโยเป็นคนแนะนำครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วโอ้โหชื่อร้านเนี่ยน่าสนใจโดนใจมากจริงตำไฟแลบรอต้อนรับ Eater The Journey อยู่แล้วครับสวัสดีครับพี่โย
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกโอ้โหชื่อแบบว่าโดนใจมากสะกิดหูมากแล้วการตลาดดีมากใครตั้งให้ครับ
หลวงพ่อที่วัดค่ะพอดีจะเปิดร้านแล้วมีหลวงพ่อที่นับถืออยู่
ครับ
ก็เลยไปขอเลิกและก็ขอชื่อมาค่ะท่านก็ตั้งให้ท่านเขียนใส่กระดาษให้เลยชื่อป้ายตามป้ายเลยค่ะเป็นลายมือของพ่อเลย
อืม อืม ครับ มาเข้าเมนูกันครับพี่โยครับเมนูแรกตำปูปลาร้าจุดเด่นของทางร้านเป็นยังไงครับ
ปูเราจะไปคัดจากร้านประจำแล้วเราก็เอามานึ่งก่อนแล้วเราค่อยมาดองน้ำปลากวนที่เราทำเองรสชาติของทางร้านเราจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมค่ะตัวมะละกอเราจะใช้สับเองค่ะเราจะไม่ใช้เส้นขูด
ครับ อืม ครับ และเรื่องของน้ำปลาร้าล่ะครับเรามีคัดเลือกยังไงไหมครับ
เป็นสูตรของเราเองสะอาดค่ะปลาร้าเราไม่เหม็นแต่ก็ยังคงความเป็นปลาร้าความนัวของปลาร้าอยู่
เมนูต่อไปเมนูอะไรดีครับพี่โย
ก้อยขมค่ะมันก็เหมือนลาบหมูอะค่ะแต่ว่าเราเป็นคือเนื้อวัวแต่ทำแบบดิบนะคะเอาเนื้อส่วนสันนอกเพราะเวลาเอามาสับแล้วเนื้อมันจะฟู
อืม อืม
มันจะเด้งแล้วเวลาสัมผัสมันจะสู้ฟันกว่าค่ะแล้วก็มาปรุงเป็นลาบนี่แหละค่ะ
ครับ
ตัดมะนาวออกแล้วใช้ดีแทนมันก็จะเกิดความขมและความแซ่บของข้าวคั่วพริกป่น
เดินเข้าร้านมาเนี่ยโอ้โหเห็นก่อเตาเรียบร้อยเลยครับผม
ค่ะ
ต้องมีเมนูย่างแน่ๆ
สะโพกไก่ย่างกับคอหมูย่าง
ต้องขอคอหมูย่างก่อน
เราใช้คอแท้ค่ะ
มันมันมีคอเทียม
มีค่ะ มีคอแท้คอเทียมค่ะ มันของคอแท้มันจะนุ่มกว่า เวลาย่างมันมันจะไม่กรอบ แต่ถ้าเป็นคอเทียมมันมันจะกรอบ แล้วตัวเนื้อของหมูเนี่ยมันจะกระด้างกว่า
สะโพกไก่ย่าง
เราคัดเฉพาะสะโพกอวบๆค่ะ เราก็มีหมักสามเกลอค่ะแต่ที่แตกต่างจากที่อื่นคือเราจะมีผงกะหรี่ไปด้วย
อืม
เพื่อเพิ่มความหอม
อืม อ่ะ เมนูต้มๆกันบ้าง
ต้มซุปเปอร์เท้าไก่
จะตีนไก่เลยก็ได้
อาตีนไก่
เออ
คัดตีนอวบๆเลยค่ะ
อา
ค่ะเอามาต้มเพื่อล้างความคาวออกก่อนหนึ่งรอบ รอบสองเราก็ต้มให้เปื่อย
อืม
และรอบสามเราก็มาปรุงรสค่ะ
คุณโยครับ จากที่เป็นคนที่ชอบทานส้มตำ ชอบทานอาหารอีสานนะฮะ แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้เปิดร้านเป็นของตัวเองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจนะคะ ภูมิใจ
อืม
จากแค่การตำกินเล่นกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเราได้เปิดร้าน
อืม
แบ่งปันสิ่งที่เราชอบทานอย่างเงี้ยให้คนอื่นเขาได้ชิมบ้าง
อืม ครับ
ว่าอาหารอีสานรสชาติจริงๆมันคือยังไง อยากให้มาชิมดูว่าตำไฟแลบจะแซ่บแค่ไหน
อื้อฮือ
ร้านเปิดเที่ยงถึงสามทุ่มค่ะ ปิดทุกวันพุธ ศูนย์ หก สอง สาม แปด ห้า แปด ห้า แปด สาม ค่ะ
อยากให้มาทานด้วยตัวเองเลยนะครับ กับตำไฟแลบนะฮะ ว่าจะแซ่บแค่ไหน ขอบคุณคุณโยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับ ทางรายการ EATER THE JOURNEY ก็มี Magiclean Kitchen Foam Spray ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องครัว เพียงแค่ฉีดทิ้งไว้ ห้า นาทีแล้วล้างออก ก็สามารถทั้งฆ่าเชื้อรา และขจัดคราบสีให้เครื่องครัวสะอาดใส ไม่เปลืองแรงขัด โดยเนื้อโฟมจะเกาะพื้นผิว เพื่อช่วยขจัดคราบสีสะสมบนอุปกรณ์ และบริเวณในห้องครัว เช่น คราบชา คราบกาแฟ และคราบเครื่องแกง พร้อมทั้งฆ่าเชื้อรา แบคทีเรีย และเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ Magic Clean Kitchen Foam Spray ฉีด ทิ้ง ล้าง ฆ่าเชื้อรา ขจัดคราบสี ให้เครื่องครัวสะอาดใส ไม่เปลืองแรงขัด มอบให้พี่โยเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
โอ้ยเนาะทั้งตำปูปลาร้าก้อยขม ไก่ย่าง คอหมูย่าง และต้มซุปเปอร์ตีนไก่ แต่ละอย่างนะเป็นตาแซ่บสุดๆ ตอนนี้คุณสองปั้นข้าวเหนียวรอแล้ว อย่ารอช้า ไปกินข้าวนำกันเด้อจ้า
มาเริ่มกันดีกว่านะครับกับตำปูปลาร้าโอ้ยน้ำปลาร้าแบบดูรู้เลยว่าเข้มข้นนะฮะคุณผู้ชมก็จะมีเรื่องของมะละกอใช้การสับเอานะเอางี้ดีกว่า จานนี้สองสั่งความเผ็ดแบบมาตรฐานนะ แต่สีแบบดูแบบโอ้โหจัดจ้านแซ่บเข้มข้นมากครับ Enjoy ครับ โอ้โหสองชอบตัวเนื้อมะละกอมาก texture มันคือกรอบกรุบกรอบเลยนะ ความเผ็ดเนี่ยเป็นรสชาติแรกที่พุ่งขึ้นมาบวกความกลมกล่อมฮะพร้อมกับข้าวเหนียวปั้นก้อนนี้ฮะ อื้อหือไปตัวปูครับ เข้มข้นมากกลิ่นสะอาดมากแซ่บอีหลี มาต่ออีกหนึ่งเมนูครับก้อยขมครับก็จะเป็นเนื้อสับหน้าตาเหมือนลาบอะแต่ไม่ใช่นะนี่คือเนื้อวัวสับนะเป็นเนื้อสันนอกนะครับ enjoy ครับ นุ่มมากเลยอะ มีความขม และคือเนื้อเนี่ยนุ่มมากเด้งสู้ฟันเด้งสู้ลิ้นอย่างที่พี่โยบอกเลยนะคุณผู้ชมครับต่างจากลาบก้อยก็คือเขาจะไม่ใช้มะนาวเพราะฉะนั้นเราจะได้รสชาติจากความขมความนุ่มและหอมสมุนไพร นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ ตามด้วยกระเทียม โหดีเลยคุณผู้ชมก้อยขมครับเมนูนี้ทีเด็ดฮะมาต่อกันที่คอหมูย่างคอแท้ๆโอ้โหเนื้อฉ่ำๆอ่ะคุณผู้ชมดู โอ้โหคือดึงๆนี่นี่ นุ่มเด้งหอมตัวมันเนี่ยถ้าเป็นคอไม่แท้นะแข็งเลยเอาล่ะคุณผู้ชมเราจะบอกนะฮะว่าเรารู้เลยว่าเราแยกออกแล้วว่าคอหมูย่างเนี่ยนะครับระหว่างคอแท้กับคอเทียมเป็นยังไงสองได้สัมผัสแล้วเหลือแค่คุณผู้ชมครับมาสัมผัสด้วยตัวเองฮะ สะโพกน่องไก่ย่างครับหนังกรอบนะครับตัวฉ่ำๆแบบนี้เนื้อแน่นปึ๊กเลย ตัวเนื้อไก่เนี่ยแน่นมากตัวหนังกรอบได้กลิ่นของเครื่องเทศที่เขาหมักมาอ่อนๆเบาๆแต่ว่ากลิ่นที่มันแปลกขึ้นมาแล้วก็หอมด้วยนั่นคือตัวผงกะหรี่นั่นเองเฮ้ยลงตัว อร่อยมากครับ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหดูตีนเด้งๆดึงๆอุบอวบแบบนี้เลยซดน้ำมันก่อน ตามสไตล์ของเราละ รสชาติหวานนำฮะคุณผู้ชมครับตามด้วยเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดครับจะดีไม่ดีอยู่ที่ตีนไก่เท่านั้น เมนูนี้ครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกเลยว่าตัวตีนไก่นะครับผมทำสะอาด เปื่อยเคี้ยวง่ายโหแล้วก็เด้งดึงๆนะฮะเอาละฮะคุณผู้ชมครับหากใครก็ตามตอนนี้อยากทานอาหารอีสานอยู่ใครที่อยู่บริเวณโชคชัยสี่นะครับผมยิ่งดีเลยคุณขับรถมาได้เลยใกล้ๆเท่านี้เองหรือว่าใครก็ตามที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่ดูรายการ Eater The Journey อยู่กำลังหาส้มตำที่มีรสชาติจัดจ้านเข้มข้นอร่อยนะครับวันนี้สองได้มาทานแล้วเหลือแค่คุณผู้ชมครับว่าจะมาสัมผัสด้วยตัวเองหรือไม่มากันได้เลยครับที่นี่ครับตำไฟแลบ
ร้านตำไฟแลบมาง่ายมากครับ ให้เดินทางมาบนถนนโชคชัยสี่เลี้ยวเข้าโชคชัยสี่ซอยห้าสิบสี่จากนั้นตรงยาวไป หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเกือบสุดซอย หรือสแกนแผนที่ตรงมุมขวาล่างของจอ รับรองว่าแซ่บอีหลีแน่นอน Bangkok Eye Hospital เลียบทางด่วนรามอินทรา Magic Clean Kitchen Foam Spray ให้เครื่องครัวสะอาดใส ไม่เปลืองแรงขัด
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ